สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กันก่อนโดยจะมีดาวอังคารดาวอาทิตย์ดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธมีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับมีอาณาเขตที่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอาทิตย์เลขหนึ่งได้โคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนอลิเนาะก็ใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรอยู่ในภพเรือนอลิเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์พูดง่ายๆก็คือถึงประมาณวันวาเลนไทน์นั่นเองแล้วดาว อาทิตย์ก็จะย้ายขึ้นไปในภพเรือนปัตตนิใช่ไหมครับการที่ดาวประจำตัวตกภพเรือนอลิเนี่ยจริงๆก็มีตำแหน่งเป็นอุดมปัสสาวะราศีด้วยนะครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการเริ่มต้นมีการแบบเขาเรียกว่าอาสามีอะไรที่มันทำให้เกิดความสำเร็จได้ประสบความสำเร็จในการติดต่อการสื่อสารการดีลการทำธุรกิจหรือว่าในเรื่องของการที่แก้ไขปัญหาหรือในเรื่องของงานประมูลต่างๆเนี่ยจะประสบความสำเร็จแบบก้าวทวีคูณดังนั้นบอกเลยว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ยังมีโอกาสยังมีแนวโน้มยังมีทิศทางที่ดีแต่มันจะมีข้อที่ต้องระมัดระวังเล็กน้อยในเรื่องของคำพูดการติดต่อการสื่อสารสิ่งต่างๆอาจจะต้องค่อยๆปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงและทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นอิทธิพลของดาว ประจำตัวของคุณคือดาวอาทิตย์นะครับร่วมกลุ่มกับภพเรือนลาภะด้วยจึงทำให้การคิดการทำการพูดการเจรจาต่างๆเนี่ยจะนำมาซึ่งความสำเร็จไงเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยการประมูลเอ่ยการ ติดต่อการช่วยเหลือนะครับงานอาสางาน งานบริการนะครับงานช่างต่างๆจะประสบความสำเร็จนะครับงานแก้ไขต่างๆจะประสบความสำเร็จนะการติดต่อการสื่อสารการเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่อาจจะดิวลูกค้าหรือว่าเกี่ยวข้องกับ ประกันในหน้า ค้าที่ดินต่างๆจะประสบความสำเร็จแบบนี้เป็นต้นนะครับมันก็มีเรื่องที่ดีเนาะแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียอยู่อีกนิดนึงคือชาวสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะต้องมีความรู้สึกที่อึดอัดใจแบกภาระหน่อยแต่ก็จะมีความสำเร็จเข้ามาสู่ตัวคุณมากขึ้นด้วยเพราะมันเป็นภพเรือนลาภะนะครับแปลว่าเหนื่อยแต่มีผลสำเร็จและนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเข้ามาบ้างให้ต้องจัดการแล้วก็แก้ไขนิดนึงแล้วทุกอย่างจะโอเคขึ้น ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของสภาวะการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินของชาวสิงห์คือราศี กันของด้วยดาวพุธเลขสี่นะครับก็ร่วมกลุ่มอยู่กับ ภพเรือนอลินี่แหละนะครับดาวพุธเนี่ยจะย้ายในช่วงสิบสี่กุมภาพันธ์ก็คือช่วงวันวาเลนไทน์นะครับในช่วงแรกก็ตกในภพเรือนอลิแปลว่าการเงินของชาวสิงห์เนี่ยอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่ได้เงินจากงานอย่างที่บอกไปเลยงานประกันงานนายหน้างานค้าที่ดินนะครับงานที่เป็นเกี่ยวข้องกับอาสางานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะแก้ไขปัญหางานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของอลิต่างๆเนี่ยจะได้สิ่งที่ดีมากขึ้นมีการเติบโตมีการพัฒนาที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับเนาะหรือว่าแต่ข้อเสียคืออาจจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะหน่อยให้เราต้องจัดการต้องต้องใช้จ่ายในเรื่องของการเงินนิดนึงหลังจากนั้นเนี่ยวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยคือวันวาเลนไทน์เนี่ยดาวพุธเนี่ยนะครับการเงินของคุณจะเลื่อนขึ้นไปในตำแหน่งภพเรือนปัตตนินั่นเองนะครับไปร่วมกลุ่มกับดาวเสาร์แล้วก็เล็งกับลัคนาของตัวคุณเองการเงินจะค่อยๆมีการเติบโตการพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีการเติบโตนะครับในหลายๆอย่างที่ทำให้เรามีความรู้สึกที่ว่าการเงินของเรานั้นมีการพัฒนาที่ดีขึ้นอาจจะต้องวิ่งเต้นนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวการ เป็นดาวประจำตัวใช่ไหมครับร่วมกลุ่มกับดาวพุธแล้วก็ร่วมกลุ่มกับดาวเสาร์ด้วยนะครับมันก็อาจจะมีการ มารุมมาตุ้มตรงนี้นิดหนึ่งเป็นการวิ่งเต้นมีการโครงการการคิดการวางแผนการวางแผนอะไรต่างๆที่อยากจะ ทำแล้วก็พัฒนาอะไรแบบเนี้ยในเรื่องของการเติบโตในการหาเงินหาทองมากขึ้นอะไรประมาณนี้โฟกัสเรื่องการเงินมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับการเงินเนี่ยมีโอกาสพัฒนาและเติบโตแล้วก้าวกระโดดขึ้นมาได้ดีมากๆหลังจากนั้นเนี่ยเรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างด้วยผลการงานสำหรับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์คือราศีพฤษภของได้ดาวศุกร์เลขหกนะครับได้โคจรอยู่ในภพเรือนปุตตะบางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือมีแนวความคิดมีไอเดียในการที่อยากจะรังสรรค์นะครับในเรื่องของการงานมีการเติบโตมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆได้รับการยอมรับการสนับสนุนการส่งเสริมจากบุตรบริวารนะครับแต่อาจจะต้องวิ่งเต้นทำนั่นทำนี่นิดนึงเนาะแล้วความสำเร็จก็จะเข้าหาตัวคุณเองมากขึ้นบางคนอาจจะอยากลงทุนบางคนอาจจะอยากมีในเรื่องของการเป็นเอกเทศนะครับกับในเรื่องของการงานอะไรแบบนี้เป็นต้นแต่อยากจะบอกว่าการงานนะครับอาจจะดีในเป็นมหาจักรนะครับอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยมีการเริ่มต้นมีการทำธุรกิจมีการ ย้ายงานนะครับ หรือมีการเริ่มต้นในเรื่องของการงานเนี่ย หนึ่งถึงสิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ หลังจากนั้นวันที่ สิบสี่ เนี่ยนะ การงานของคุณจะเลื่อนขึ้นไปในภพอลิ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเล็กน้อย เพราะการงานไปตกในเดือนอลิ แปลว่าการงานของคุณอาจจะมีในเรื่องของการงานที่ติดติดขัดขัด ต้องปรับต้องแก้ไขปัญหาในเรื่องการงานมากขึ้นนิดนึง แต่มันก็จะเป็นลักษณะของการงานของตัวคุณนั้นก็มีในเรื่องของการที่อาจจะต้องเหนื่อยวิ่งเต้น แต่ก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ แต่เราก็ต้องเหมือนกับค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปนะครับ การงานอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูมีอึดอัดใจเล็กๆ หรือ มากขึ้นก็ได้แล้วแต่บุคคลนะครับ แต่เท่าที่ดูคือมันก็ต้องมีปัญหาข้องใจบ้างเล็กๆแหละ ให้เราต้องสะสางต้องแก้ไขต้องแบกรับนิดหนึ่ง แล้วทุกอย่างจะยังพอไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ว่ามันจะทำให้ตัวเราค่อนข้างดูเหนื่อย แล้วก็ซีเรียสจริงจังนิดหนึ่งเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันเป็นจังหวะ มันเป็นโอกาสที่เราอาจจะต้องดูแลในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้บ้างเนาะ ดังนั้นก็พยายามปล่อยวางให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็น ถ้าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อย เราก็แค่ต้องพักนะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้สึกว่า เอ่อ สิ่งต่างๆมัน อึดอัดนะครับ กดดันอะไรแบบเนี้ย ก็พยายามหาทางออกที่มันอาจจะทำให้ตัวเรานั้นดีกว่า ก็ได้เช่นกันนะครับ บางคนอาจจะปรับโยกย้ายเปลี่ยนงานอะไรแบบเนี้ย มันก็ยังพอไปในทิศทางที่ดีได้ เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นตำแหน่งสุภะ เป็นตำแหน่งราชาโชค ร่วมกลุ่มกับดาวเกตสุริยาตด้วยนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง มีการปรับ มีการโยกย้าย มีการเริ่มต้นอะไรดีๆ หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ คอยสนับสนุน จึงทำให้เราสามารถที่จะเริ่มต้นอะไรดีๆกับชีวิตของตัวเราเองได้ ประสบความสำเร็จแบบพลิกก้าวกระโดดได้อีกครั้งหนึ่ง ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันนะครับ แต่เราอาจจะต้องเหนื่อยอาสา แล้วก็ เอ่อ สะสางงานค่อนข้างเยอะนิดนึงเท่านั้นเองเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์คือราศีกุมของด้วยดาวราหูเลขแปดได้โคจรไปตกในภพเรือนมรณะนะครับ ดาวราหูเนี่ยตกในเรือนมรณะจริงๆมันถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี แต่ว่าดาวราหูนั้นกลับเป็นดาวคู่ครองคนรักของชาวราศีสิงห์ซะด้วย ก็เลยทำให้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง มีการที่อาจจะต้องเป็น long distance relationship หรือความรักที่มันเป็นทางไกลนะครับ ความรักอาจจะดูไม่ค่อยแบบ ลงตัว smooth หรือราบรื่นเนาะ มันก็จะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาบ้างในบางคนบางครั้ง เราก็ต้องค่อยๆปรับ ค่อยๆเปลี่ยนแปลง ค่อยๆดูกันไป การที่ดาวราหูตกเรือนมรณะ ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเลิกกับคู่ครองคนรักนะครับ เพียงแต่เราก็แค่อาจจะต้องมีความรู้สึกที่อาจจะต้องมีระยะห่าง หรืออาจจะต้องมี long distance ของในเรื่องของความรักเท่านั้นเอง หรือความรักความสัมพันธ์ต้องเกิดความเข้าใจ การพัฒนาการเรียนรู้ให้มากขึ้น ดาวราหูเนี่ยเวลาโคจรตกในเรือนมรณะเนี่ยนะครับแล้วเป็นดาวคู่เนี่ยบางครั้งคู่ครองคนรักนะครับหรือเราเนี่ยอาจจะใช้อารมณ์ต่อกันค่อนข้างเยอะ มันก็เลยทำให้เรากับเขาเนี่ยอาจจะมีความไม่เข้าใจกันได้ในบางครั้งก็เท่านั้นเองนะครับ เราก็ต้องพยายามปรับและเคลียร์กันให้มากกว่านี้ ทุกอย่างอาจจะยังมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงที่ดีได้ ถ้าตัวเราเองพยายามประคับประคองกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ และทุกอย่างจะโอเคขึ้นเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์ทุกๆท่านนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ